โอเค แล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยครับ วันนี้ คุณอยู่กับผมกิลลี่ทีวีนะครับ โอเค วันนี้แล้วก็เป็น EP ที่ 7 แล้วครับ EP นี้เราก็จะไปสร้างฟาร์มไก่สุกอัตโนมัติกันนะครับ ผมก็ได้เตรียมไข่ไว้แล้วเนาะเยอะนะ โอเคนี่ครับ ไข่นี่อยู่ในตัวผมก็มีนะครับ เพราะผมเอาออกมาจากในนี้นะครับ เตรียมมาเยอะๆเลยครับ2กล่องใหญ่ก็ได้ครับ1กล่องใหญ่ก็ดีครับ โอเคผมก็เตรียมพื้นที่ไว้แล้วเนาะโอเค แล้วทีนี้ ไม่อะไรแล้วครับ แล้วทีนี้ creeper <laughs> ไม่มีอะไร อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ก็มี redstone torch แล้วก็ redstone ธรรมดาครับผง redstone บล็อกอะไรก็ได้ครับ แต่ผมจะใช้เป็น อะไรว่า stone brick แล้วก็ hopper แล้วก็ redstone <laughs> comparator แล้วก็กล่อง 1 อัน hopper 2 อัน lava bucket slab อะไรก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำให้เป็น stone slab หรือ stone brick slab ก็ได้ แล้วก็กระจก 1 อันนะครับ โอเคมา ระดับแรกก็วางกล่องแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ ก็วาง hopper ไว้แบบนี้ โอเค โอ้ย lag ครับตะกี้ lag แบบนี้ครับ ก็ นี่ครับวาง โว้ยชิบหายครับ เกือบไม่เห็นเกือบลบเกือบซวยกลางรายการเลยเนี่ย ไอชิบหาย กันวิดีโอแกครับ ไอ creeper โอ้ยสวยแล้วครับตอนนี้ ให้มันเห็นผมก่อนนะตอนนี้ มา ชิบหาย เละกลางรายการเลยไอ้ ช่างมันครับไม่เป็นไร ค่อยมาซ่อมทีหลังได้ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะครับนี่ มาแล้วต่อกันเลยครับ ขออภัยด้วยนะครับตะกี้ แล้วก็นี่ครับ วาง hopper ไว้แบบนี้ นี่ครับวาง hopper ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ เอากดเข้าไปดิ ใส่ lava bucket เข้าไปนะครับ นี่ครับใส่ lava bucket เข้าไป แล้วก็ วาง hopper ไว้แบบนี้ครับ โอเค ไม่ใช่ครับ แบบนี้ครับ ให้มันยื่นออกมาแบบนี้ครับ แล้วก็ วาง redstone comparator ไว้ แบบนี้ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ได้ แบบนี้เท่านั้นนะครับ โอเคนะ โอเค แล้วก็วาง redstone เข้าไปแบบนี้นะครับ โอ้ย มาอะไรเนี่ยเจ้าไก่ ออกไป ตักตอก ตักตอก ก็ วางไว้แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ แล้วก็วาง redstone ไว้แบบนี้นะครับ โอเคนะ กดจอยกันนะครับ ก็วาง redstone torch ไว้แบบนี้ มันจะดับนะครับ เห็นว่ามันจะดับ นั่นแหละครับ คุณทำถูกแล้ว วางไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ทุบตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ วาง redstone ไว้แบบนี้ครับ มันก็จะดับ อีกเช่นเคยนะครับ เสร็จแล้วครับวงจรเราง่ายๆนะครับ มันจะค่ำแล้วไง สำคัญน่ะ โอเค ก็ขึ้นรูปให้สวยงามอีๆนะครับ พอไหมเนี่ย ก็ ใส่กระจกกันครับ ไอเครื่องนี้ก็มีเครดิตนะครับ เครดิตจาก ช่อง เต้ EXZENFIRE นะครับ หรือเรารู้จักกันในนามเต้ นั่นแหละครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ขึ้นรูปไม่สวยงามนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ บล็อกจะพอไหมเนี่ย มืดแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็ ปิดไปเลย ปิดไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ปิดไปครับ โอ้ เกือบลืมนะครับ เกือบซวยนะครับ ก็วางไอ้สแลบนะครับ ไว้ตรงนี้ครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ครับ โอเค ก็ แบบนี้ โอเค กลัวว่าปุ๊บผมจะไม่พอเนี่ย แบบนี้ครับ อ้าว เซ็งครับ ไว้แบบนี้ครับ เอาใหม่ครับ แบบนี้ แล้วก็วาง นี่ไว้แบบนี้ครับ อันนี้เราค่อย เดี๋ยวค่อย ปิดนะครับ แล้วก็ วางสแลบไว้แบบนี้ครับ กัน monster เกิดนะครับ ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ วางแบบนี้ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ทุบตรงนี้ออกก่อนนะครับ โอเค แบบนี้ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ถ้าไม่มีเหมือนผมก็เอาไว้แบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ แค่นี้เลยครับ แค่นี้จริงๆนะครับ แล้วก็เอาไข่ปลาไปเลยครับ ปลาไปเลยครับ มีเท่าไหร่ใส่หมดครับ มันไม่ สวยเลยครับ มันถึงก็ ไม่เกิดเลยครับ มีวางให้มันเป็น ก็โยนไข่ที่เราเตรียมมาไว้เลยนะครับ อ๋อ ไม่ยากครับ ฟาร์มนี้ง่ายๆ ง่ายมากครับ มีเท่าไหร่ใส่หมดเลยครับไข่ มีร้อยเอามาร้อยเลยครับ โอเคนะครับ โยนใส่ไก่ไม่เป็นไรใช่ไหม โอ้ไม่เป็นไรครับ โยนให้หมดเลยครับ มีเท่าไหร่เอามาให้หมดเลยครับ สัก1กล่องถึง2กล่องใหญ่ หรือมากกว่านั้นก็ได้ ถ้า เครื่องคุณ รับได้นะครับ เครื่องผมรับ ก็พอได้อยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็รู้กันแล้วนะครับว่าทำยังไงครับ ก็รอให้ ไก่มันโตครับ เป็นแม่ไก่ ให้ลูกไก่มันโตเป็นแม่ไก่นะครับ แล้วก็คราวนี้มันก็จะฟักไข่ออกมานะครับ พอมันฟักไข่ออกมาใช่ไหม แล้วคราวนี้มันก็ มันก็ ระบบมันก็จะทำงานครับมันจะยิงไข่ออกไปแล้วก็ลาวาก็จะยิงพร้อมกันเลยนะครับ ให้ทำให้เกิด ลูกไก่ นะครับแล้วก็ถ้าลูกไก่โต แล้วลาวามันก็จะเผาลูกไก่เป็นไก่สุกอัตโนมัติไม่ใช่ลูกไก่สิไก่ที่โตเต็มวัยแล้วนะครับที่มันโตแล้วนะครับ อ่าฮะ ก็ประมาณนี้แหละครับไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ฟาร์มนี้ทำง่ายๆครับ แต่สิ่งที่คุณต้องเตรียมก็คือ เขาเรียกว่าอะไรไข่ครับ เตรียมมาเยอะเลยนะครับ ได้ยินเสียงซอมบี้นะครับ มันอยู่ไหน โอเคครับ เข้าใจกันแล้วครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ